น่ากินมากเลยอ่ะ ถ้าจะแซ่บเนาะ นี่เปรี้ยวปากจริงนะเนี่ย น่ากินอยู่นะ หมายว่าน่ากินอยู่อ่ะ นี่น้ำลายแตกมาตลอดเลยนะเนี่ย
ครัวง่ายๆกับใหม่คิทเช่น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่วงใหม่คิทเช่นนะคะ ก็เข้าครัวทำอาหารง่ายๆค่ะ ยากๆไม่ทำนะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นค่ะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะจะบอกว่าจะมาทำเมนูที่ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ พอดีว่าไปเจอเพื่อนใหม่ทำช่อง YouTube ชื่อว่าไอ้โน้ตคนเมือง คือเพื่อนใหม่อ่ะมันเอาสตรอเบอรี่ไม่ได้คลุกน้ำตาล ไม่ได้เคลือบน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น แต่เอามาคลุกกับน้ำพริกตาแดงค่ะ คือแบบงงมากว่ากินกับน้ำพริกตาแดงมันจะอร่อยเหรอ ที่สำคัญนะคะ ใส่ปลาร้าไปด้วยค่ะ ก็เลยแบบโอ๊ยอยากลองอ่ะ คือเห็นท่าทางแบบกินแล้วมันแบบแซ่บมาก เดี๋ยวมีคลิปให้ดูค่ะว่ามันแซ่บยังไง
สตอเบอรี่น้ำพริกตาแดง เหมาะ
ก็วิธีทำนะคะ ทำไม่ยากค่ะ วัตถุดิบก็จะมีสตรอเบอรี่ อันนี้ใหม่ซื้อมา 60 บาท มีเรื่องจะเล่านะ คือใหม่ซื้อมา 60 บาทถุงเท่านี้ทุกคน แต่ว่าลูกมันใหญ่ ให้ดูสักลูกหนึ่ง ประมาณนี้ 60 แล้ววันนี้ใหม่ไปเดินตลาดมา 60 เหมือนกันค่ะ แต่ถุงไม่ใช่เท่านี้นะทุกคน ถุงอย่างนี้เลยอ่ะ คือแบบเราก็มองแรงมากว่าไม่น่าซื้อมาก่อนเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเอามาทำคลิปกันนะคะ อันดับต่อมาไอเนี่ยมันคือน้ำพริกตาแดงค่ะ รสเผ็ด อันนี้ซื้อมาจากเชียงใหม่นะคะ รีบทำค่ะ เพราะว่ามันใกล้หมดอายุเดือนมีนาคม <laughs> นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย มีน้ำปลาค่ะ ปลาร้า แล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อย แต่เดี๋ยวใหม่จะเอาสตรอเบอรี่ไปล้างน้ำก่อนนะคะ ให้สะอาดไป เมื่อก่อนใหม่เทสตรอเบอรี่ไปก่อน แล้วก็เปิดน้ำ ปรากฏว่า มันช้ำนะคะ บางทีน้ำมันแรงเกินไป เราก็เลย เปิดน้ำก่อนค่ะ <laughs> มา แล้วก็เทลงไปเลย สตรอเบอรี่นี่นะคะ 60 บาทได้มากี่ลูกเนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ลูก ล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปก็ได้ เบกกิ้งโซดาก็ได้ น้ำส้มสายชูก็ได้ ก็ ถือว่า ช่วยลดยาฆ่าแมลงแล้วกันนะคะ เพราะไม่รู้ว่าเขาฉีดหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็ฉีดปะ <laughs> แต่ก็อยากกิน เนี่ยทุกคนสังเกตนะคะว่าสตรอเบอรี่มันจะมีแบบแดงๆอย่างเงี้ย คือหวานฉ่ำมากเลย หรือบางทีก็ใกล้เน่านะ <laughs> ใกล้เน่า เฮ้ยจริงๆมันหวาน แต่ว่าแม่ค้าเขาก็จะผสมแบบนี้มาให้ค่ะ อันนี้ใกล้สุกแล้ว ส่วนแบบนี้ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ แต่มันก็จะเปรี้ยวมากเลย ถ้าจะบอกว่าแม่ค้าขอแดงๆหมดเลยอย่างนี้นะคะ ระวังโดนสตรอเบอรี่ปาหัวนะคะ เพราะว่าแม่ค้าจะขาดทุนเอาค่ะทุกคน อันนี้ต้องเข้าใจ อย่างเงี้ยไม่ดีเลยเห็นปะ ใกล้เน่ามันช้ำ เดี๋ยวเด็ดขั้วนะคะ อ่ะ เด็ดคั่วก่อนจ้า เมนูทำง่ายๆนะคะอร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอีกเรื่องนึงเดี๋ยวเอาไว้ทำเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมาชิมให้ดูตอนท้ายๆเปรี้ยวปากเลยอะ เราแอบกินก่อนได้ป่ะ มีสตรอเบอรี่แฝดนะคะทุกคนมีสองแง่งออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยทุกคนสตรอเบอรี่ก็หั่นครึ่งเลยง่ายๆบาดมืออีเนาะ <laughs> นี่ไงสวยน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมข้างในมันสวยนะ
เนาะกินไหม ฝานแบบนี้นะคะให้หมดเลย หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันชิ้นใหญ่ไปก็หั่นอีกครึ่งอย่างนี้ก็ได้แต่เราเอาแค่อย่างเงี้ยแหละ พอละ หั่นไปให้หมด ไอ้ที่มันเน่าๆอย่างเงี้ยเอาทิ้งนะคะทุกคนไม่กินนะ เดี๋ยวจะเสียอรรถรสนะคะกัดไปแล้วเจอแบบว่า ไม่อยากจะนึกเพราะว่าเคยเจอเยอะ แล้วมันไม่ work จริงๆมาทุกคนใหม่ล้างสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะหั่นครึ่งออกมาโหสีนี่แบบสวยน่ากินมากเดี๋ยวจะมาทำกันเลยเดี๋ยวใหม่จะเริ่มจากการที่เอาน้ำพริกตาแดงมาใส่ก่อนเพราะว่ามันคือเมนูสตรอเบอรี่คลุกน้ำพริกตาแดงนะคะ หอมมากทุกคนใหม่จะบอกก่อนนะว่าน้ำพริกตาแดงเนี่ยมันเป็นน้ำพริกของคนเหนือนะคะที่เขากินกันจะมีพวกพริกแห้งปลาร้ากระเทียมหอมแดงปลาย่างป่นแล้วก็เกลือบางเจ้าเขาใส่กะปิหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ อยากมากเลยเห็นแล้วเนี่ยหอม เอามาสักนิดนึงก่อนไหม คือใหม่เห็นในคลิปอะคือเพื่อนใหม่อะมันตักใส่ตักเอาตักเอาเนี่ยถ้าจะอยากเนาะถ้าจะแซ่บ เหนียวมาก โอเคใหม่ขอใส่ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่เคยกินไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าด้วย <laughs> ต่อไปก็เดี๋ยว ใส่น้ำตาลทรายนะคะส่วนใหญ่บางคนเขาแบบ เฮ้ยมันจะคาวหรือเปล่าอันนี้เราไม่สนนะคะเพราะว่าคือใหม่อ่ะมันต้องหวานนิดนึงทุกคนคิดดูว่าสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวถูกปะพอเราใส่น้ำพริกตรงนี้ซึ่งพริกตรงนี้มันจะเค็มหน่อยนะคะต้องตัดน้ำตาลนะคะ ขอใส่ไปนิดนึงนะ ไม่มีการกะนะคะเท่าไหร่ไปกะเอาเองเนาะตามที่แต่ละคนชอบนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ทำไปกลืนน้ำลายอึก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 เลยนะคะ พอก่อนเดี๋ยวเค็มเพราะว่าเราต้องใส่น้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาร้านี่ตัวดีเลย ทุกคน กลิ่นมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวใหม่จะขอคนนิดนึงนะคะ ดูหน้าตาซะก่อน ถ้าจะแซ่บเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราคนอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ละลายอ่ะให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าลงไปนะ สี คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยขอชิมได้ไหมอยากลองชิมอ่ะ อือหือ เหมาะ เหมาะแปลว่ามันอร่อยนะคะ มันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสตรอเบอรี่นะคะไปคลุก หมายว่ารสชาติอ่ะมัน อันนี้มันเค็มๆหวานๆแล้วก็หอมพวกเครื่องน้ำพริกมากอ่ะแล้วเราเอาสตรอเบอรี่ไปคลุกอ่ะหมายว่ามันน่าจะมีความแบบหอมสตรอเบอรี่แล้วก็เปรี้ยวไอเนี่ยช่วยตัดรสมา เดี๋ยวกล้องนะคะเข้ามาใกล้ๆเลยเดี๋ยวเราจะ เอาสตรอเบอรี่ใส่ลงไปแล้วเด้อ โอ้ย นี่เปรี้ยวปากจริงนะเนี่ย นี่นะคะ คลุกเลยนะทุกคน
มันเหมือนยำสตรอเบอรี่นะ
ใช่ เนี่ยโอ้โหเอาให้มันถึงน้ำเลย น่ากินอยู่นะหมายว่าน่ากินอยู่อะ เนี่ย นี่เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดูนะว่า มันมีความฉ่ำนัวไปด้วยน้ำพริกน้ำปลาร้านะคะที่เราใส่เข้าไปอ่ะคือหมายว่ามันต้องแซ่บแน่ๆเดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมๆกันว่ารสชาติเนี่ย จากที่ชิมแค่ไอตัวน้ำที่เราเอามาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะพอมากินกับสตรอเบอรี่รสชาติมันจะเป็นยังไงมา นี่น้ำลายแตกมาตลอดเลยนะเนี่ย อร่อย เฮ้ยโคตรเด็ดโคตรเด็ดจริง
รสชาติเป็นไง
หอม
หอมอะไรอ่ะ
หอมสตรอเบอรี่หอมน้ำพริกตาแดงก็หอมปลาร้ามากคือหมายจะบอกว่าคนที่ไม่ใช่สายปลาร้าถ้ามากินอันนี้จะไม่อินแต่ถ้าใครที่ชอบความหอมของปลาร้าแล้วก็น้ำพริกตาแดงนะจะบรรยายไม่ถูกว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ทุกอย่างมันเข้ากันมากจริงๆมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะใหม่จะสรุปให้ทุกคนนะคะได้รู้กันไปเลยว่าสรุปสตรอเบอรี่คลุกน้ำพริกตาแดงเนี่ยเต็ม10ใหม่ให้10นะไม่หักด้วยเพราะว่าไม่คิดมาก่อนว่าแบบเมนูอะไรกินกับน้ำพริกตาแดงบ้าหรือเปล่าแบบมันจะอร่อยเหรอน้ำพริกมันก็ต้องกินกับข้าวถูกปะของคาวจิ้มผักพอเอามาทำอย่างเงี้ยนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะที่ใหม่ได้ลองทำแล้วก็ได้ลองกิน แล้วถ้าใครอยากจะดูคลิปต้นฉบับนะคะที่ช่องไอ้นดคนเมืองเนี่ยตามไปดูคลิปเนี้ยคือเขาว่าทำเอาไว้ใหม่ก็เลยลองเอามาทำตามดูบ้างว่ามันจะอร่อยไหมผ่านค่ะอร่อยโอเคใครชอบเนี่ยลองเอาไปทำทานกันดูค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนโดยเฉพาะสายน้ำพริกตาแดงและปลาร้านะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวใหม่ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ